ทุกวันนี้ก็ยังดีลงานกันอยู่ตอนนี้น้องได้ขวบ5
ค่ะ
เดือนแล้วค่ะ
อ๋อยังดีลงานกันอยู่ด้วย
แล้วเขาก็ไม่ได้มีปฏิกิริยาใดๆกับการที่เขาเห็นเราซึ่งทำงานอยู่ที่เดียวกันมีเขาก็ต้องเห็น
ใช่ค่ะ
สิ่งที่แบบเราท้องเราไปคลอดเราอะไรอย่างเงี้ยเลยเขาไม่สนใจเลยเห
อืมๆ
ค่ะ
รอคะ
ไม่ค่ะ
Club Friday.
รักนี้เกิดในที่ทำงาน
สายคุณมินสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยพี่ฉอด
ะ
จ้ะ
อู้ดีใจจังเลย
<laughs> ยินดีค่ะที่ได้คุยกัน
ยินดีค่ะมิน
อ่า
มารักในที่ทำงานค่ะเกิดขึ้นได้ยังไงเอ่ยคะ
ค่ะ อ๋อพอดีหนูไปเริ่มงานใหม่
ค่ะ
คือเป็นสาวในฝ่ายขายอะค่ะส่วนพ่อของน้องขอใช้ศัพท์นี้แล้วกันเนาะ
ค่ะ
เขาเป็นวิศวกรในส่วนนี้ก็คือเราดีลงานกันมาเรื่อยๆอะค่ะ
อืม
เราทำงานที่เดียวกันคราวนี้หนูก็เลยได้ย้ายมาอยู่อีกจังหวัดหนึ่งค่ะหนูกับเขาก็ยังติดต่อกันเรื่อยๆอยู่ก็คือเข้าใจว่าเขามีแฟนแต่ว่าเขาบอกเราว่าเขาเลิกกันแล้วเราก็อ่ะด้วยความที่เราไว้ใจเราอยู่ไกลอย่างเงี้ยค่ะเนาะก็เลยไปเที่ยวด้วยกันก็เลยมีน้องเมื่อตอนช่วงปี63ที่ผ่านมาค่ะกลางปี
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
คราวนี้เราก็ทักไปบอกเขาว่าเธอเรามีน้องกับเธอนะเขาก็อึ้งไปหายเงียบไปประมาณ3
อืม
วันได้อะค่ะแล้วคราวเนี้ยเขาก็เลยติดต่อกลับมาก็เลยบอกแต่ว่าเธอไปเอาออกให้เราหน่อยได้ไหม
ค่ะ
เรายังไม่พร้อมเลยหนูก็
อืม
นิ่งไปสัก10 นาทีได้นะคะพี่
อืม
ก็เลยว่าเอ้า ทำไมหรอไหนบอกว่า
ค่ะ
อยากมีน้องด้วยกันอยากสร้างครอบครัวด้วยกันเขาเลยบอกว่าเขาเพิ่งไปมั่นกับแฟนเขามา
อ้าว
อ้าว
มินรู้มาก่อนไหมคะว่าเขามีแฟน
เขาบอกว่าเขาเลิกกันแล้วเขาไม่ได้ติดต่อตัดขาดจากกันเรียบร้อยแล้วตอนหนูย้ายมาค่ะหนูก็เลยอ่ะโอเคเราเชื่อใจ ก็เลยเริ่มคุยกันมาได้สักประมาณ6 เดือนก็เลยตกลงเป็นแฟนกันก็ได้ปีกว่าค่ะคนท้องแล้วเขาบอกว่าโอเคถ้าเธอบอกให้เราไปเอาออกเราก็ต่างคนต่างอยู่แล้วกันเนาะไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายกันอีก
แล้ววันนั้นน่ะน้องมินถามเขาไหมคะว่าเฮ้ยอย่างงี้แสดงว่าหลอกสิเพราะตอนแรกเธอบอกว่าเธอเลิกกันแล้วแล้วพอมาตอนนี้ปั๊บเธอบอกว่าเธอหมั้นแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะหนูก็ถามเอ้าแล้วมาหลอกกันทำไม
ค่ะ
ไหนตอนแรกบอกว่าไม่ได้ติดต่อกันแล้วเขาก็เลยว่ากลับไปคุยกันอีกช่วงนึงไปปรับความเข้าใจกันหลังจากที่หนูย้ายมาต่างจังหวัดอะค่ะพี่หนูก็ตัดสินใจเก็บเขาไว้คือหนูไม่ได้กลัวบาปนะคะหนูไม่ได้กลัวแบบว่าไปทำแท้งหรืออะไรยังไงแต่ว่าหนูอยากเห็นหน้าเขาอะหนูตั้งใจอยากมีเขาแล้วอะพี่
ค่ะ อืม ค่ะ อืม เข้าใจๆ
อืม
ทุกวันนี้ก็ยังดีลงานกันอยู่ตอนนี้น้องได้ขวบ5
ค่ะ
เดือนแล้วค่ะ
อ๋อยังดีลงานกันอยู่ด้วย
แล้วเขาก็ไม่ได้มีปฏิกิริยาใดๆกับการที่เขาเห็นเราซึ่งทำงานอยู่ที่เดียวกันมีเขาก็ต้องเห็น
ใช่ค่ะ
สิ่งที่แบบเราท้องเราไปคลอดเราอะไรอย่างเงี้ยเลยเขาไม่สนใจเลยเห
อืมๆ
ค่ะ
รอคะ
ไม่ค่ะ วันที่หนู ขับรถไปคลอดเองเขาโทรมาค่ะก็ถามแค่ว่าไปไหนอ่ะหนูก็ว่าอ๋ออยู่โรงพยาบาลกำลังขับรถมาคลอดอ๋อจะคลอดแล้วเหรอ
อืม
อ๋อนี่เรามาเที่ยวอยู่อ่ะหนูก็เลยอ้าวแล้วยังไง
อืม
<laughs> เธอมาเที่ยวแล้วยังไงมาบอกเราทำไมหนูก็เลยว่า
อืม
มินแสดงว่าตอนที่รู้ว่าเขาปฏิเสธความรับผิดชอบและบอกว่าเขามั่นแล้วหนูตัดเขาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เสียใจหนักแค่ไหนอืม
หลังจากที่เขาบอก อุ้ยหนูยอมรับนะพี่หนูเสียใจมาก
จริงๆพี่รู้สึกว่าเฮ้ยหนูก็เจ๋งนะที่หนูสามารถจะตัดแบบโชะขนาดนั้นได้เลยอะค่ะเพราะบาง
อืม
ก็คือ
คนนะจะต้องพิลี้พิไลต่ออีกอะ
ไม่แล้วยังแถมยังอยู่ในที่ทำงานเดียวกันด้วยอ่ะ
อย่างเงี้ยอืม ถูกยังเห็นหน้าเห็นตากันอยู่เลยอะอืม
ใช่หนูยอมรับว่าหนูเก่งมากเลยนะคะ
เก่งเก่งมินเก่งจริงเออพี่ยอมรับหนูเจ๋งมากจริง
เออจริงพี่ก็ยอมรับ
เพราะว่าถ้าเป็นคนอื่นอ่ะเขาลาออกไปแล้วอะเชื่อหนูไหม
อืม
ใช่ใช่แล้วหนูบอกกับที่บ้านหรือบอกกับคนรอบๆตัวว่ายังไงคะ
แม่กับยายก็ว่าแม่กับยายก็แล้วแต่มึงก็เรื่องของมึงโอเคก็เลี้ยงมันกูไม่ได้ว่าแต่
อืม
อืม
ถ้าเขาไม่ได้แบบมาสนใจเรามึงตัดมันไปเลย
อืม
อืม
ค่ะ
ยายก็บอกเนี่ยค่ะ
เอ้ยแต่คุณแม่กับคุณยายก็เจ๋งอะ
เพื่อนเพื่อนหญิงพลังหญิงจริง
เข้าใจเลยว่าหนูคงจะได้เลือดนักสู้คือมันมีเยอะนะคะบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้โชคดีเหมือนมินนะพี่กำลังจะ
<laughs> ใช่ใช่
อืม
บอกว่าบางทีความกดดันจากครอบครัวก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้การรับมือกับการแก้ปัญหามันเป็นคนละแบบแต่ในเมื่อแม่และยายพูดแบบนี้มันก็เลยทำให้หนูรู้สึกว่าเอ้ยก็ในเมื่อมันเกิดขึ้นจากความรักและในที่สุดแล้วเขาไม่ได้แบบพลาดถึงจะมีเขาอะหนูก็เลยตั้งใจเป็นคุณแม่ที่ดีและก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างเต็มที่ให้กับลูกคนนี้
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังต้องทำงานกันอยู่
ใช่ค่ะหนูก็ดีลงานกับเขาปกติเลยค่ะพี่ถามว่าฝืนไหมฝืนมากเลยนะคะ มันแบบ
อืม
เฮ้ยทำไมเรา
เข้
ต้องมาเจออะไรแบบเนี้ย
เข้าใจ
อืม
บางทีหนูก็คิดแล้วว่าเหมือนหนูไปแย่งแฟนเข้ามาไหมหนูก็ยังยืนยันคำเดิมนะว่าหนูไม่เคยคิดจะไปแย่งของของใครพอมองมุมนึงหนูก็สงสารผู้หญิงคนนั้นเหมือนกันเขาก็คงโดนแฟนเขาหลอกเราก็เหมือนกันเพราะต่างคนต่างอยู่คนละที่เลยอะค่ะ
อืม อืม ค่ะค่ะ
ค่ะ
นั่นแหละเพราะความไว้ใจหนูก็เลยมันอาจจะเป็นความผิดพลาดของเราที่เราแบบเพิ่งรู้จักกันได้2 ปีอย่างเงี้ยมันก็ <laughs> จะน้อยไป
อืม
โอ้โฮ
<chuckles>
พี่ว่า2 ปีก็ไม่ได้น้อยนะอืม
มัน เอาจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรที่จะบอกได้ว่ามันเป็นเหตุเป็นผลกันอะนะคะมีน
ค่ะ
เพียงแต่ว่าวันนี้อย่างที่บอกแหละไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงหรือแฟนเขาจะเป็นยังไงเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะเดินออกไปจากชีวิตวุ่นวายที่มีการแบบยื้อแย่งกันใดๆก็ตามแต่วันนี้นะ
ค่ะ
อืม
ระหว่างมินกับเขานะพี่มองภาพว่าหนูแมนกว่าเขาเยอะเลยอะใช่ป่ะหนูกล้ารับผิดชอบในสิ่งที่มันเกิดขึ้น
อืม
และหนูก็กล้าที่จะแบบเดินอยู่ได้ด้วยตัวเองด้วยในขณะที่เขาไม่กล้าแม้แต่จะบอกกับใครๆว่าตัวเองทำอะไรผิดพลาดไปอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่
ใช่ใช่
หนูแมนกว่าเขาเยอะมากอาจารย์มิน
ค่ะ
เบอร์เขาก็บล็อกไลน์เขาก็บล็อกเหลืออีเมลอ่ะที่ถ้าอีเมลบล็อกได้ก็คงจะบล็อกอ่ะ
อืม
เขาวิ่งหนีอยู่
ก็อาจจะดีแล้วล่ะค่ะมีนดีกับหนูแล้วแหละใช่ป่ะถ้าเขาไม่บล็อกนะแล้วมาทำวุ่นวายวอลแวร์นะเดี๋ยวเราก็จะแบบยิ่งอ่อนแอหัวใจไปใหญ่ตอนนี้ยิ่งเขาทำไม่ดีเท่าไหร่พี่ว่าเราจะยิ่งเข้มแข็งได้เท่านั้น
อ่ะ เป็นคุณแม่ที่แข็งแกร่งแบบนี้นะลูกโอ้โหขวบกว่าๆกำลังน่ารักเลย
นะ ค่ะเอาใจช่วยเอาใจช่วยมีนหนูเก่งมากหนูเจ๋งมากจริง
นะ
ขอบคุณค่
ๆนะขอบคุ
ได้เลย
ะ
ณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะดู Club Friday จบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะและกดกระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube ATIME Online ด้วยจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
รักนี้เกิดในที่ทำงาน